อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ หรือที่เรียกว่าอารยธรรมฮาปา เป็นหนึ่งในอารยธรรมแรกของโลกที่เจริญรุ่งเรืองประมาณ สองพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช อารยธรรมนี้ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน คือประเทศปากีสถาน และบางส่วนของอินเดีย อารยธรรมนี้มีการพัฒนาเมืองที่มีความซับซ้อน เช่นเมืองโมเฮนโจดาโร และฮาปา ซึ่งเป็นตัวอย่างของการวางผังเมืองที่มีการระบายน้ำและระบบการก่อสร้างที่ทันสมัย ผู้คนในอารยธรรมนี้มีอาชีพหลักคือการเกษตรกรรม โดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำสินธุในการเพาะปลูกข้าวสาลี ข้าวบาเล และผักต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการค้าขายระหว่างเมือง ด้วยการใช้ระบบการเขียนที่เรียกว่า อักษรฮาปา ซึ่งยังไม่มีการถอดความเป็นที่แน่ชัด ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เช่น การทำเครื่องปั้นดินเผา โลหะ และผ้า ฝรั่งเศสซาประกอบกันกับหลักการทางสังคมที่เข้มแข็ง สร้างให้ชุมชนในลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นหนึ่งในต้นแบบของอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น แม้ว่าอารยธรรมจะเสื่อมโทรมไป แต่ร่องรอยของวัฒนธรรมและความรู้ต่างๆ ยังส่งผลต่อสังคมในยุคต่อมา